อย่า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  อย่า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 
สีม่วงจะสุดแล้วสีม่วงจะสุดแล้ว
อย่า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  เปิดเปิดเปิดไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โห
โอ้
รอบนี้ที่ไปยาวทำไมโอ้ รอบนี้ที่ไปยาวทำไมโอ้ นี่ครับมาดูครับว่ามินิเดินคลองจะเอาสวายยักษ์อยู่ไหม
นี่ถือ มัน
ไปแล้ว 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 ไป โอ้โหวิ่ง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 ครับวิ่ง มาแล้ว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  เปิดเปิดเปิดไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ยโอ้
โอ้โห
รอบนี้ที่ไปยาวทำไมโอ้ รอบนี้ที่ไปยาวทำไมโอ้ เฮียออกร้อนเห็นว่าไอ้บอกแล้วมันหายใจปุ๊บขึ้นมาเลยไปอีกแล้วเลย โอ้โหมินิเดินคลองผมบอกเลยว่าคือถ้าใส่ยางสองเส้นอ่ะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เหลือครับนะฝังแน่นอนอันนี้น่าจะทะลุด้วยซ้ำเนี่ย มาแล้วมาแล้วเหลืออีก10 กว่าเมตร โอ้มือใหม่
วันหลักวัน
มาขึ้นมาขึ้นมา หายใจอีกโอ้โห เชี่ยใหญ่มากนะ
เป็นไง
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ my god ขึ้นมาขึ้นมาครับท่านท่านครับขึ้นมาครับท่านครับขึ้นมาครับโอ้ซุ้มมันได้ปลาบึกซุ้มเป็น100 โลมันเปลี่ยนสองมือครับโอ้ไปแล้วไปแล้วมันหายใจเลย
ตอนนี้ต้องคน
อย่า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  อย่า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 
สีม่วงจะสุดแล้วสีม่วงจะสุดแล้ว
อย่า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 
สามแล้วไปสามแล้ว ยิ่งไก่ยิ่งอ่อน
โอ้ เหนื่อยใช่ไหม มาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้มันขึ้นหายใจอีกแล้วสูเมื่อกี้
ไม่ยอม
ไม่ยอมดิ
มันนาอะไรจะไป
เข้ากลางตัว เหนียวจัดเหนียวจัด เหนียวจัด ถอนหัวเลยนะไป ไฟหมด นัก โอ้ย โอ้ บึกปะนี่ โอ้
บึกไว้
ย กินทั้งหมู่บ้าน
บึกไหว
โอ้ย นี่ครับ เอามาปืนมาดิ เขาท้องพอดี โคตรเหนียวนี่ ท่านผู้ชม899ครับผมมาทดสอบให้แล้วนะกับปลาใหญ่ก็ เนี่ยดูเอาผลงานนะครับโคตรใหญ่ ดูปืนยังเล็กกว่าปลาเลยดูดิ จัดไปครับ ใครที่มองว่าแบบปืนเล็กจะยิงปลาใหญ่ได้ไหมนี่ครับจัดไป